สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะคะนางเอ็มอ่อน สาวน้อยคำแพงนางเอ็มอ่อน มาอีกแล้วนะคะ โอ้ยคันจมูกสิจามขอโทษหลายๆค่ะ เอาไหม <laughs> สวัสดีค่ะมาอีกแล้วนะคะนางเอ็มอ่อนสาวน้อยคำแพงฟินแลนด์เอ็มอ่อนนะคะ มาอีกแล้วค่ะ เป็นยังไงหวัดดีพ่อแม่ป้องไปทุกผู้ทุกคนสบายดีกันบ่ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะเด้อค่ะวิถีชีวิตอยู่ต่างแดนประเทศฟินแลนด์เด้อค่ะ นี่แหละค่ะ อยากอยากกินแหนม แหนมหมูค่ะ แหนมเส้นหมูค่ะ ฝานเป็นเส้นยาวๆแล้วก็เอามาหมักหมักใส่ผงแหนมหน่อยนึงกระเทียม เกลือ กับข้าวแค่นั้นล่ะถ้าก็เอามาหมักหมักค่ะ นี่ คั่นคั่นนะ ไปเห็นผงแหนมผง ผงแหนมน้อยหนึ่งค่ะ อืมก็เลยอยากไหมคะ อืมแต่ว่ากินกับหมดว่าจะเอามาตากไว้จักหน่อย เป็นยังไงเนาะพ่อแม่ พี่น้องทางเมืองไทยอยู่ดูมีแฮงกันบ่ค่ะ เป็นยังไงเนาะ ทางร้อยเอ็ด ทางขอนแก่นมหาสารคามทางกาฬสินธุ์ ทางกรุงเทพทางเพชรบูรณ์ทางเชียงใหม่เชียงรายเป็นยังไงเนาะค่ะทุก ทั่วจังหวัดเลยนะคะสวัสดีทุกผู้ทุกคนค่ะ รู้สึกว่าจะเสียงเป็นงงเงงงเงจักหน่อยนะคะเพราะว่า มื้อวานไปสวนดอกกุหลาบมาไปสวนสาธารณะสวนดอกไม้มารู้สึกว่ามันสิ ไปจามแล้วไปไปแพ้แล้วก็ไปจับมันก็ลืมว่าเจ้าของ แพ้เห็นของดอกไม้งามไหมคะ อืม ไปก็บ่ได้ย่างใกล้ผู้ใดดอกแต่หั้งย้านกันล่ะ คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะ <laughs> กินยารัดไว้แล้วล่ะค่ะ อืม อยากกินแหนมไหมคะ แหนมเส้น เป็นเส้นเส้นหมู เป็นจั่งใดน้อน่ะ กดไลค์กดแชร์ให้สาวน้อยคำแพงฟินแลนด์นางเอ็มอ่อนให้แหน่เด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อค่ะ อยากกินแหนม อืม เสียงรถไฟดังจักหน่อยเด้อค่ะ อืมบ้านอยู่ใกล้ๆแถวรางรถไฟ อืม คั่นทีละค่ะ คั่น คั่นทีละค่ะ คั่นทีละค่ะ อืม มื้อนี้ว่าสิเก็บผักชีจักหน่อยแล้วนะ อืม กินน้ำพริกกะปิกะ โอ้ บ่มีน้ำพริกกะปิ บ่มีกะปิค่ะ นึกว่ากะปิหยังแล้ว กะปิหมดค่ะ อืม มื้อนี้ให้ไล่เห็นหน้าจักหน่อยห่าบางคนเขาคิดถึงห่า คิดถึง เอฟ ซี ทุกคนคิดฮอด ได้พเฮ็ดคลิปอาทิตย์หนึ่งสิพยายามเฮ็ดคลิปจักสองสามคลิปนะคะ บ่ค่อยได้มีเวลาค่ะ เพราะว่าต้องไปเฮ็ดงานนะคะ อืม ไปฝึกงานก็ไปฝึกค่ะ งานเบาๆหนึ่งก็ อืม สำหรับฟื้น ฟื้นร่างกายให้เจ้าของแข็งแรงค่ะ อืม จักบ่นหยังเนาะ บ่มีไผมาเว้าให้ฟัง บ่ คือสิบ่มีไผมาอยากฟังดอกนะคะ อืม เฮ็ดจั่งใดก็เป็นกดไลค์กดแชร์สาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีพ่อแม่ป้องปายทุกผู้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ในช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพกันดีๆนะคะ ในช่วงโควิดตอนนี้ ไม่ว่าบ่องใดเป็นใดประเทศใดก็เป็นกันไปทั่วโลก อืม เปลี่ยนวิถีชีวิตใช้ใหม่ สิประมาทบ่ได้แล้วเด้อค่ะ ทุกมื้อนี้ไปไสก็ต้องระวัง มีพกติดตัวไปตลอดนะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อ ติดไว้ค่ะ เวลาไปเข้าห้องน้ำก็ฉีดพ่นซะก่อนก็จั่งนั่งนะคะ เห็นว่าก็ได้ แต่ว่าที่เว้ามานี่เนี่ยใช้ค่ะ เจ้าของเฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ด ไปไสก็ช่าง ไปตะลง ไปห้องไปห้าง ไปหม้องที่ทำงานฉีดซะก่อนค่ะ ก่อนสิเข้าไปนั่งห้องน้ำหรือไปจับอิหยังนะคะ พยายามล้างมือดูๆ จั่งใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์สาวน้อยคำแพงฟินแลนด์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ หลังจากหมักแหนมอิหยังเรียบร้อยนะคะ นี่แค่แหนมค่ะ แซ่บอยู่ค่ะนี่ ที่หมักแหนมเส้น นี่ค่ะ กินจักหน่อยชิมเบิ่งค่ะ อืม อร่อยแซ่บค่ะแซ่บ แซ่บได้อร่อยค่ะ อืม ก็ส้มตำนะฮะ อืม ส้มตำค่ะ อืม อืม ชิมตำบักแตง อืม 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 ค่ะค่ะ มาอีกแล้วค่ะ หลังจากหมักแหนม บักแหนมหมูเส้นเอาไปลองมึงแซ่บอยู่เด้ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะค่ะ กินกับตำบักหุ่งค่ะ น่ะ อืม อืม อุบัติเหตุ อืม ค่ะค่ะ แหนมที่หมักไว้ว่างหั้นนะคะ เป็นแล้วค่ะ อืม อืม กับลวกผักค่ะ อืม ผักลวก อือฮึ ยอดบักถั่ว เขายอดบักถั่วแปรหรือยังไง ถั่วลันเตา อืม บางฮะก็ยอดบักถั่วลันเตาค่ะ เก็บมาจากบ้านหมู่ ค่ะ อืม อืม แซ่บค่ะ มาเด้อค่ะมากินนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง อืม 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 ตำบักแตง กับแครอท สลัดตี ชิลลี่สลัดปาปายาสลัด โอ้เผ็ดอร่อยตัวที่ว่า มีหมู่เขาบอกว่า ว่าแล้วไทยคลิปเป็นอย่างที่ว่าภาษาฟินนำเพิ่นว่า ตำบักแตง กับแครอท บอกกันนะ อยากกุรกุสลัด อืม ตัวสีสไปซี่เลียนตู้ เผ็ดกับเผ็ด อืม เผ็ดน้ำค่ะเผ็ด อืม อืม มาแล้วค่ะ อืม อร่อย เอาอีหยังมาแลกก็ไม่ยอมค่ะ อืม อืม อ่าฮะ อืม กับปลาทอด อืม อืม พ่อค่ะ แล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวน้อยคำแพง ฟินแลนด์เอ็มอ่อนวิถีชีวิตใส่เป็นยังไงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ